สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์สาวเบสออโต้เซลสาขาบางนาค่ะ วันนี้สาวจะมาแนะนำ MG Extender ค่ะ วันนี้จะเป็นรุ่น จี ซี เอ็กซ์ Manual หก Speed นะคะ เครื่องยนต์เทอร์โบ สองพัน ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงบิดค่ะ กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้น ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟตัดหมอกหน้าด้วยนะคะ ซึ่งดูหรูหราเลยทีเดียวค่ะสำหรับรุ่นนี้ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยค่ะ แล้วก็วัสดุภายในเป็น soft touch ค่ะ ซึ่งดูหรูหราเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์เอ่อ manual นะคะ หรือเกียร์ธรรมดา หก speed ค่ะ ซึ่งใช้ได้ง่ายเลย เรามีสัญลักษณ์โชว์ไว้ให้ดูด้วยนะคะ รวมถึงมีหน้าจอสัมผัส สิบ นิ้วค่ะ พร้อมระบบ iSmart แล้วก็มี Navigator ด้วย ให้สำหรับการใช้งานนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะมากุญแจเป็นระบบ Push Start นะคะ กุญแจอัจฉริยะ หรือว่าปุ่มกดแบบ Start ที่เป็นปุ่มโดยไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ ส่วนที่สำคัญเลยกระบะแคปของเราค่ะ มีความจุถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ลิตรนะคะ ถือว่ามากที่สุดในรถกระบะระดับเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งไม่ผิดหวังเลยสำหรับรถคันนี้ดิสเบรกของเราจะเป็น สี่ ล้อค่ะ แล้วก็ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วมาพร้อมยาง Bridgestone เลยค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะ คุ้มมากสำหรับรถกระบะคันนี้รวมถึงมีกล้องมองหลังเวลาถอย และกันชนหลังมาพร้อมชายบันไดให้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าคุ้มแค่ไหน เห็นไหมล่ะคะ นอกจากขับขี่ปลอดภัยสวยงามแล้ว ตอนนี้เรายังนำรถกระบะ Extender ของเรามาทำเป็นรถ Mobile Service เลยค่ะสำสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทดลองขับสามารถติดต่อเซลล์สาวได้เลยค่ะ หรือมีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ